ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ หน้าพระธาตุหล้าหนองนะครับ เรามา อัปเดตสถานการณ์ ริมน้ำโขงของเราไป นี่ครับ ระดับน้ำ ฝั่งนู้นก็ฝั่งเพื่อนบ้านนะครับ นู่นไกลๆนู่นก็ สะพานไทยลาวของเรานะครับ นี่กำลังทาอำทำการ ต่อเติมนะครับ บรรยากาศ ดีวันนี้แดดออกนะครับ อัปเดตอัปเดตนี่ครับ นี่ครับ ฝั่งของเราก็ได้ ติดตั้ง ท่อระบายน้ำไว้เรียบร้อยนะครับ เผื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น นี่ครับ ครับเก็บบรรยากาศมาฝากวันนี้ฝน ไม่ตกนะครับวันนี้ นี่ครับ น่าจะฝั่ง ทางนู้น ก็ระบายน้ำมาด้วย เป็นส่วนหนึ่ง นี่ครับ ไป